ใช้มือนะคะ ดันพื้น ยกหลังขึ้นค่ะ ลดอาการปวดหลัง ช่วยกระดูกสันหลังยืดหยุ่น ไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเซฟคลิปไว้ แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ให้เรานะคะ นอนคว่ำลงบนแมท ปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ กดลงพื้นค่ะ มือนะคะ วางอยู่ระดับหน้าอก หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกให้เรายก ใช้มือนะคะ ดันพื้น ยกหลังขึ้นค่ะ ไหล่นะคะ ให้กดลง แขนตรงค่ะ ค้างท่านี้นะคะ